ตัวอย่างประโยคเมื่อคำนามทำหน้าที่กรรมตรงในประโยค ประโยคที่หนึ่ง ฉันโทรหาพ่อของฉันวันนี้ ฉันก็คือ ich โทรหา anrufen โดยที่ว่าคำว่าโทรหา anrufen เป็น verb แบบแยกร่างได้ซึ่งผันได้ดังนี้ Ich rufe an. Du rufst an. Er sie es ruft an. Sie sie wir rufen an. Und ihr ruft an. กลับมาที่ประโยคของเรานะครับ ประโยคที่หนึ่งฉันโทรหาพ่อของฉันวันนี้ คำว่าวันนี้คือคำว่า heute เพราะฉะนั้นประโยคของเราก็จะได้เป็น ich rufe heute bla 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 an สิ่งสุดท้ายในประโยคนี้ที่จะทำให้สมบูรณ์ก็คือกรรมตรงนั่นเองนะครับ คือพ่อของฉัน เพราะว่าพ่อของฉันถูกโทรหา หรือว่าถูก anrufen นั่นเอง ทำอย่างไรเรามาดูกันนะครับ ถ้าดูในภาษาอังกฤษนะครับคำว่าพ่อของฉันง่ายมากเลยคือคำว่า my dad นะครับ แต่ว่าในภาษา Deutsch ก็จะยากขึ้นมานิดนึงเพราะคำว่า dad หรือคำว่าพ่อ ในภาษาเยอรมันคำว่าพ่อคือคำนาม เราก็จะเขียนด้วยตัวใหญ่ แล้วก็จะมีคำสองคำนะครับ คือคำว่า Papa กับคำว่า Vater ทั้ง Papa กับ Vater เป็นคำนามเพศชาย นั่นก็คือ der Papa und der Vater ซึ่งในการใช้งานในภาษาเยอรมันนะครับ หรือว่าในภาษา Deutsch จะต้องผัน der Papa หรือว่า der Vater ให้ตรงกับหน้าที่ของมันในประโยคนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือกรรมตรงเพศชาย และด้านหน้าก็ใส่คำว่าของฉันเอาไว้ด้วย ทำยังไงเราก็มาดูในตารางนะครับ สองตารางที่ว่าคือตารางที่ สิบสาม และตารางที่ สิบห้า ทำได้ดังนี้ คำว่าของฉันนะครับ อยู่ในบรรทัดของ ich ich mich mir mein และคำที่แสดงความเจ้าของอยู่ในช่องที่สี่นั่นเองนะครับ นั่นก็คือคำว่า mein ณ จุดนี้นะครับเราได้คำว่า mein ที่แปลว่าของฉันมารอเอาไว้แล้วนะครับ เพื่อจะมาควบรวมกับคำว่า der Vater หรือว่า der Papa นั่นเอง der Vater กับ der Papa เป็นคำนามเพศชาย เราก็จะมาดูบรรทัดบนสุดในตารางที่ สิบห้า นะครับ นั่นก็คือคำว่า der den dem des ในตารางนี้ก็มีนะครับ สี่ ช่องนะครับ ช่องที่หนึ่งคือประธาน ช่องที่สองคือกรรมตรง ช่องที่สามคือกรรมรอง และช่องที่สี่คำที่แสดงความเป็นเจ้าของเช่นเดียวกันเลยนะครับ กับตารางที่ สิบสาม คำว่าพ่อในประโยคที่เราต้องการที่จะสื่อสารที่ต้องการจะเขียนนะครับ ว่าฉันโทรหาพ่อของฉัน ย้ำกันอีกหนึ่งครั้ง คำว่าพ่อทำหน้าที่เป็นกรรมตรง เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูในช่องที่สองนะครับ และก็คือคำว่า den นั่นเอง พอมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งใจฟังกันดีๆนะครับ เราได้แล้วนะครับคำว่าของฉันคือคำว่า my ส่วนคำว่าพ่อนะครับทำหน้าที่กรรมตรงคือคำว่า den เวลาเอามาควบรวมกัน my บวกกับคำว่า den ตรงนี้นะครับถ้าเป็นกรรมตรงเอกลักษณ์ของมันคือเสียง an ตัวท้ายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า my ก็จะบวกกับ an ตัวท้ายของคำว่า den จะได้เป็นคำว่า meinen ปิดจ็อบนะครับประโยคของเรา ฉันโทรหาพ่อของฉันวันนี้ ในภาษา Deutsch จะพูดได้ว่า Ich rufe heute meinen Papa an และถ้าใครอยากจะเน้นในส่วนที่เป็นกรรมตรงก็คือพ่อนะครับที่ฉันโทรหาไม่ได้หมายถึงคนอื่นที่ฉันโทรหา ก็สามารถเอาคำว่า meinen Papa มาไว้ด้านหน้าสุดของประโยคได้ ประโยคก็จะเป็น Meinen Papa rufe ich heute an. So, vielen Dank. ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่ติดตามรับชมช่องของอาจารย์กำธรสอนภาษา Deutsch นะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปลักษณะนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ Vielen Dank, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Tschüss.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมานำเสนอตัวอย่างประโยคที่มีคำนามทำหน้าที่เป็นกรรมรองในประโยคกันบ้างนะครับ ประโยคที่สอง ฉันพูดกับแม่ของฉันตอนเช้า ฉันก็คือ ich i c h คำว่าพูดคำกริยาคือ sprechen โดยที่คำว่า sprechen เนี่ยต้องระวังนะครับ เพราะเป็น verb ที่มีการเปลี่ยนเสียงในรากศัพท์เปลี่ยนจากเสียง a เป็นเสียง e ดังนี้ Ich spreche, du sprichst, er sie es spricht, sie sie wir sprechen, ihr sprecht เอาละครับ หลังจากนั้นเรากลับมาดูประโยคของเรา ฉันพูดกับแม่ของฉันตอนเช้า คำว่าตอนเช้าในภาษาเยอรมันคือ am Morgen am Morgen ประโยคของเราก็จะได้เป็น ich spreche am Morgen bla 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 สิ่งที่ขาดก็คือคำว่ากับแม่ของฉัน ภาษา Deutsch คำว่ากับนั่นก็คือคำว่า mit เป็นคำเชื่อมนะครับ เป็น preposition ที่กำหนดตายตัวเลยว่าต้องตามด้วยกรรมรองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูที่ภาษาอังกฤษนะครับคำว่ากับแม่ของฉันเราจะพูดว่า with my mom ส่วนภาษาฝรั่งเศสยากขึ้นมาอีกหนึ่งสเต็ปนะครับ เปลี่ยนจาก with เป็น avec นะครับ ส่วน my mom เปลี่ยนเป็น ma mère โดยที่คำว่า ma นะครับ นั่นแปลว่าของฉัน ไม่ต้องเปลี่ยนใดๆนะครับ จะเป็นประธานกรรมตรงหรือกรรมรองก็พูดคำว่า ma แต่ในภาษา Deutsch นะครับ Mama กับ Mutter นะครับ เป็นคำนามเราเขียนด้วยตัวใหญ่ แล้วก็มีเพศเป็นเพศ die นะครับ die Mama die Mutter ซึ่งเราจะต้องผันนะครับ ให้เป็นกรรมรอง เพราะอะไร เพราะประโยคนี้คำว่าแม่ของฉันตามหลังคำว่ากับ ซึ่งโดนกำหนดให้บวกกรรมรองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และด้านหน้าต้องไม่ลืมของคำว่าของฉันด้วยเช่นเดิมนะครับ ซึ่งนั่นก็คือตาราง เก้าคูณสี่ และตาราง der die das นั่นเองนะครับ ไปดูที่ตารางกันเลยนะครับ ตารางปฐมบทหรือ เก้าคูณสี่ ของเรา มาดูกันเลยนะครับ ประโยคนี้จะได้ว่าอย่างไร เราต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ก่อนอื่นคำว่า ich นะครับ ก็คือบรรทัดที่หนึ่ง ในตารางที่ สิบสาม ich mich mir mein และคำที่แสดงความเป็นเจ้าของนั่นก็คือช่องที่สี่ คราวนี้เราก็จะได้คำว่า my แล้วนะครับ ที่แปลว่าของฉัน ซึ่งจะไปบวกกับอีกหนึ่งคำ นั่นคือคำนำหน้าคำนามเพศหญิง เพราะสิ่งที่ตามมาเราจะพูดว่ากับแม่ของฉัน ตารางที่ สิบห้า นะครับ คำที่แสดงความเป็นเพศหญิงอยู่บรรทัดที่สอง นั่นก็คือคำว่า die die der der ซึ่งมีหน้าที่ด้วยกันทั้งหมด สี่ หน้าที่นะครับ มีทั้งประธาน กรรมตรง กรรมรอง และคำที่แสดงความเป็นเจ้าของในช่องที่สี่ ในที่นี้เราจะใช้ช่องที่สามนะครับ เพราะว่าเราต้องการกรรมรอง ซึ่งนั่นก็คือคำว่า Der นั่นเองนะครับ ของเพศหญิงจาก die die der der เราก็เอาคำว่า der มาใช้คู่กันกับคำว่าของฉันคือคำว่า mein พอ mein มาบวกกับคำว่า der นะครับ ฟังดีๆนะครับ เอกลักษณ์ของมันก็คือตัว a และ r ของคำว่า der นะครับ จะ mein เฉยๆก็ไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนกับภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสนะครับ ภาษาเยอรมันต้องมีอะไรเพิ่มเติมเพื่อบอกความเป็นกรรมตรง หรือไม่ก็กรรมรอง ในที่นี้คือกรรมรอง เพราะฉะนั้น mein บวก der นะครับ ก็จะได้เป็น meiner meiner แปลว่าของฉัน ซึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมรอง ประโยคของเรานะครับก็จะได้เป็น ฉันพูดกับแม่ของฉันตอนเช้า Ich spreche am Morgen mit meiner Mama. Punkt. หรือถ้าใครอยากจะเน้นคำว่ากับแม่ของฉัน ก็เอาคำว่ากับแม่ของฉันไปไว้ด้านหน้าสุดของประโยคได้เป็น Mit meiner Mama spreche ich am Morgen. อีกครั้งนะครับ Mit meiner Mama spreche ich am Morgen. ต้องอย่าลืมวางคำกริยานะครับ verb คือคำว่า spreche ตำแหน่งที่สองเสมอนะครับ คราวนี้เราก็จะได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ประโยคที่เราต้องการ Vielen Dank ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ Vielen Dank. Dankeschön. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ich spreche am Morgen mit meiner Mama. Du sprichst jetzt mit deiner Mama. Wir sprechen jeden Tag mit unserer Mama. Ihr sprecht oft mit eurer Mama. Ben spricht immer mit seiner Mama.